เพื่อนๆนี่ดูต้นไม้ พญา ฤาษีเนี่ยเจ้าค่ะพญาราชสีห์ที่ Luck Ky ปลูกไว้ดูสิงามมากเลยค่ะ ทำตามรอยพ่อนะคะเราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูกนี่ปลูกพญาราชสีห์ดีนะคะเราจะได้เป็นหัวหน้าคนจะได้เป็นราชสีห์นะคะเนี่ยแล้วก็ เนี่ยดูสิต้น เศรษฐีเนี่ยเจ้าค่ะเนี่ยพญางาช้าง และต้นเนี่ย งามมากเลยค่ะ ใช้ปุ๋ยหมักนะคะดินปุ๋ยหมัก เนี่ย นี่มะม่วงที่ Luck Ky ทาบกิ่งไว้ดูค่ะแตกยอดมากเลยค่ะเนี่ย ทำตามรอยพ่อนี่ดีนะคะ อาจารย์ใน YouTube เยอะแยะเราก็ศึกษานะคะเพื่อนๆดูสวยงามมากเลยค่ะเนี่ย ไม้มงคลที่ Luck Ky ปลูกไว้ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ปลูกได้เยอะๆ Luck Ky จะชำค่ายนะคะเนี่ย พญางาช้าง ทั้งสองต้นนี่เจ้าค่ะลิ้นนี่ลิ้นมังกรพญาลิ้นมังกรนี่ทั่วภู ต้นออมเงินออมทองแล้วก็ นี่ ดูพญา จระเข้ดูสิคะเนี่ยเพื่อนๆงามมากเลยค่ะ นี่ดู นี่พริก มะเขือที่ปลูกไว้นะคะ นี่เศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำตามรอยพ่อ นี่วันปีทิพย์ดูที่ดูงวดที่แล้วออก422ตรงๆ บุญมีกรรมบังค่ะนี่ มะกอแขกนวลนะคะ แขกดำ ต้น รวยไม่เลิกนะพริก นี่เพื่อนๆเนี่ย Luck Ky แช่คุยมะพร้าวไว้นะคะเดี๋ยวจะปลูกไม้มงคลเนี่ย แล้วก็ซื้อขี้แพะขี้วัวไว้ค่ะ เนี่ยกองไว้นะคะเนี่ย ขี้แพะ ขี้แพะก็ขี้งัวค่ะเนี่ยปลูกได้แล้วเก่าแล้ว กองเบลอเลยค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ เพื่อนๆ นี่ฟาง นี่กองขี้งัวขี้แพะอีกค่ะซื้อมา80ลูกใช้จะหมดแล้ว นี่ต้น ไผ่น้ำ ทำต่อเงินต่อทองนะคะ ต้นชัยพฤกษ์ เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วนะคะ เพื่อนนี่ ปลูกข้าวหน้าบ้านนะคะพ่อปู่จอมปลวก นี่ดง ส่วน มาปลูกเมื่อปีใหม่นะคะนี่ ต้นสาวน้อยเชียงใหม่ แล้วก็นี่ ดงดอกทานตะวันหน้าบ้านค่ะสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่พริก ฟ้าทลายโจร นี่ต้นฟ้าทลายโจรนะคะ ดาวกระจาย นี่ ต้นตำลึง นี่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ดงทานตะวันหน้าบ้านนะคะเนี่ย สวนสวยหน้าบ้านนะคะ นี่ดูดอกบานชื่นค่ะ ไล่ชั้นมากเลย เดี๋ยวต่อไป Luck Ky จะไข่เมล็ดพันธุ์นะคะเนี่ย สวย ดู เม็ดทานตะวันด้วยนะคะดูทานตะวัน สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย กำลังบานนะคะ แล้วก็ต้นทองแสดค่ะ นี่ต้นทองแสดแล้วก็ ต้นดอกทานตะวันนะคะ นี่บานชื่นสีเหลือง ค่ะสวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยดู ดวงดาวกระจายหน้าบ้านค่ะสวยค่ะ และนี่ ต้นลูกมอนนะคะมันเมอรี่ ต้นหน้าบ้านเนี่ยทำเดี๋ยวจะทำซุ้มนะคะ แล้วก็นี่ต้นฟักข้าว เนี่ยเพื่อนๆดู นี่มันเมอรี่ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ลูกดกค่ะเพื่อนๆนี่ สุก กินได้เลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆหวาน หวานเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ มัน ลูกมันมะลิหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดกนะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำเป็นซุ้มให้สวยเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว จะเปิดเป็น ทำร้านขายของหน้าบ้านนะคะขายผัก ชำต้นไม้ขายเนี่ยดูนะคะเพื่อนๆ ต้นฟักข้าวแล้วก็ต้น มันมะลิค่ะเนี่ยลูกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดู ลูกเต็มเลย โอ้โห เพื่อนๆได้ นะคะเพื่อนๆดู เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ หวาน หวานอมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ แล้วก็นี่ มะม่วงโชคอนันต์หน้าบ้านนะคะ ส่วนหน้าบ้านค่ะ ม่วงมีมะขามยักษ์หน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้3 ต้นค่ะ มีบ่อน้ำหน้าบ้านด้วยนะคะ นี่ ทำตามรอยพ่อนะคะเพื่อนๆ เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ มีบ่อน้ำหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยว Luck Ky จะเปิด บ้าน ขาย ชำต้นไม้ขายแล้วก็ขายของกินนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ แล้วก็พาไหว้พ่อปู่ขาวนะบ้านพ่อปู่จอมปลวกค่ะศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพื่อนๆถ้าชอบแล้วก็พี่โดเรมอนด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้ต้นชัยพฤกษ์ออกดอกค่ะ เดี๋ยวต้นชัยพฤกษ์ออกดอกจะ ถ่ายเพื่อนๆดูไหมนะคะ เนี่ย เพื่อนๆ ฝั่งนี้มีต้นยอ แล้วก็เศรษฐีวินสัน ต้นมะเฟืองต้นกล้วยค่ะ เนี่ยปุ๋ยหมักค่ะ Luck Ky ทำปุ๋ยหมักไว้ไล่กองมากเลย ต้นกล้วย เนี่ยของปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆ ต้นมะเฟือง แล้วก็ต้นก้ามปูใหญ่ค่ะต้นมะยมเนี่ยที่ปลูกในรอง งามหมดแล้วค่ะ หรือผักหวานนะคะ นี่ ผักหวานไม้มงคล ใบชะพูพริก เนี่ยเพื่อนๆดู ฝรั่งแล้วก็ มันเมอรี่แล้วก็มะม่วงห้าวมะนาวโฮ ถั่วพู นี่ดาวกระจายของนี้เองนะคะ นี่ก็ผักหวานแล้วก็พริก แล้วก็นี่ฝรั่งนะคะ นี่ทองอุไรมะม่วง เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และนี่ผักชายาค่ะ นี่แล้วก็ดาวกระจาย แล้วก็ นี่ดงมะนาวนะคะ ดงมะนาวดงกล้วย ดงฝรั่ง เดี๋ยวถ่ายให้ดูมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ นี่เพื่อนๆ ดูม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ดกมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนั้นจะค่ายกิ่งพันธุ์นะคะเพื่อนๆ นี่ ม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เพื่อนๆ ทำตามรอยพ่อนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เนี่ย ดงมะนาวแป้นพิจิตรค่ะ นี่พระภูมิเจ้าที่นะคะกล้วยหอมกล้วยไข่ กล้วยหักมุกกล้วยน้ำว้า ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ เพื่อนๆนี่ อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ เดินถ่ายรีบถ่ายค่ะจะได้ยาวๆ งั้นตัดต่อไม่เป็นค่ะ ลูกก็กำลังจะสอบ ครูก็สอบไม่ติดสักที แค่นี้กันนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง Luck Ky คนอ้วนชวนดูชวนทำค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ใคร กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้รวย ขอให้สวยๆ ขอให้หล่อๆ และขอให้รวยๆ ถูกหวยกันทุกคนนะคะ ไปไหนก็กาดอย่าตกนะคะ เพื่อนๆ นี่ต้นฝ้ายค่ะ นี่มะนาว นี่ต้นฝ้ายแล้วนี่ ชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะเพื่อนๆ ไปไหนก็กาดอย่าตกนะคะเพื่อนๆ ทำตามรอยพ่อ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เพื่อนๆ บ่อน้ำนู่นต้น ลองกองค่ะ อัญชันสีม่วงแบบน้นต้นกระถินนะคะ ฝักกระถินมากเลย แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ คิดอะไรทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกคนทุกคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ กาดอย่าตกค่ะ ไปไหนก็ใส่แมสนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ